ไปแลกกันที่พังงากันบ้างนะครับนี่วันแรกของช่วงไส้แต่ว่านี่ก็มีผู้ส่วนใหญ่เป็นอดีตข้าราชการนำเดินทางมาสมัครกันนะครับ
ค่ะ
โดยเมื่อไรแต่ว่านะครับที่ว่าการอำเภอเมืองพังงานะครับนะอันนี้บรรยากาศที่ว่าเงียบเลยน้องยอมในหัวเช้าเลยจนใช่วันเดียวกันเนี่ยผู้ยืนมากันที่ไรนะครับเป็นอดีตข้าราชการบำนาญอดีตตำรวจครูนะครับเข้ายืนหลักฐานการสมัครพบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยติดปัญหาเอกสารไม่ครบนะครับที่พบมากันนะก็คือเซ็นใบรับรองกลุ่มอาชีพกับต้องมีผู้รับรองกลุ่มอาชีพและก็เซ็นพยานนะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็ย้ำให้นำเอกสารสำเนาบัตรประชาชนของพยานผู้เซ็นรับรองอาชีพเนี่ยพร้อมด้วยเซ็นในใบสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับรองและก็พยานมาด้วยนะครับอืม
อืม นั่นแหละค่ะทางด้านของนางสาววิลาวันส้มมาลวนค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานกกตจังหวัดพังงาเนี่ยก็บอกว่าบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่เปิดรับสมัครนี่ก็เงียบๆนะจนกระทั่งช่วงสายค่ะก็เริ่มมีผู้มายื่นเอกสารสมัครสวซึ่งจังหวัดพังงาก็มีผู้ที่เข้ามารับเอกสารการสมัครเนี่ยน้อยค่ะถ้าว่าไปเทียบกับจังหวัดอื่นในภาคใต้ก็ต้องรอดูวันต่อๆไปแล้วค่ะจนถึงวันปิดรับสมัครนนแรกก็คือ
อืม
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้และก็ข้อฝากทางผู้ที่จะมาสมัครเลือกสวให้เตรียมเอกสารมาให้ครบและก็ที่สำคัญค่ะห้ามเผยแพร่ชื่อสกุลกลุ่มด้วยนะโดยทางกกตก็จะนำเสนอเผยแพร่ตามกฎหมายหลังจากรับสมัครเสร็จสิ้นอันนี้คือถูกจังหวัดแนะนำพันนีเลยนะคะไม่ต้องโปรโมทว่าฉันไปสมัครกลุ่มในอะไรนะไม่ต้อง
ครับ อืม อืม ครับ
ผิดกฎหมายนะ